สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับการ Silver Cat Gaming ครับผมกินให้การรับชมด้วยเกมCastle Crashers นะผม part ที่2นะผมมาถึงไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ด้วย
ไปวิ่ง
วิ่งอย่างเดียวอีนี่ก็ขี้ โอเคไปอุ้ยโอ้ยเกือบไปเกือบไป อ่า ไป ง่ายมากครับผมด่านนี้ง่ายตรงไหนวะ นี่ยูนิคอร์นไป
วางไม่ใช่หรือ
เอาเหรอกว้างอ่ะ <laughs> เอออุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มันคือยูนิคอร์น <laughs> โอ้ยเกือบ
แหลกแหลกนิดนึง
แหลกก็ผมไม่แหลก
มันกระตุกตึกหน่อยเดี๋ยวตอนเข้าดูแก
โดดอัด อ๋อ อุ้ยเกือบตามไอตัวข้างหน้าไปอ่ะเนี่ยกลาง นี
ใจละใจผ่าแล้ว
่ โอเคครับผม
เฮ้ยไอ เดี๋ยวตอนข้ามมันมีสูตร
มีสูตรด้วย
ด้วยเดี๋ยวก็รอตอนมันต่อยมาค่อยกัน กันแล้วมันต่อยไม่เข้า
จบไม่ทัน
กันแล้วให้มันยิงปุ่มแล้วก็ลุมสับหัวมันเลย
โอเค
ตอนแรกพี่ได้คนเดียวผ่านอ่ะไอ้จ่านะ
อุ้ย เกือบ เอ้ย
มันช่วยหรือว่าไอตัวที่เป็นนกไม่ช่วยละ
อ๋อช่วยเก็บของครับ
อ๋อถึงแล้ว
ได้เมื่อเช้าเนี่ย
โดด
เมื่อเช้าผมเล่นแป๊บนึงไง
มาลงน้ำแล้ว
เนี่ยไอ้นี่ก็บวกเวทโคตรเทพอ่ะเนี่ย ช็อตแม่งเลยนานๆเลยนะ ไม่ได้แดกก็ได้แดก
ฉลาม ระวังมันกัดนะพวกเนี้ย
โอเคครับโอเคอันนี้ กระโดด เนี่ยกระโดดเฉาะเนี่ย เรียบร้อย
ไปเก็บเด็กไปเก็บเขียวเด็ก
สีเขียวโอเคอาหาร เอ้า
สีแรงปะล่ะ
จ่ายง่ายเหลือเกิน เอาเฮ้ย ตอนนี้เล่นกันอยู่2คนนะผมตอนนี้พี่พลแม่งหายไปไหนไม่รู้แม่ง โอ้ยโอ้โดนหิน โอ้ยกระโดดหาพี่อ่ะ นั่นฉลาม ไปดิ โอ้โดนหินเอาเถอะไม้ไม้ โอ้ย วะเนี่ยขนาดเวล9แล้วเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย
เล่นอะไรอะ
ใครวะพี่พลมาแล้วเหรอ
ไปเก็บกล้วยเก็บกล้วย ฮะ
โอเคพี่พลมาแล้วโอเคมาอยู่ตอน
มัวมั่ว
ฮะ
อัดดีได้เลยนะ
มั่วมั่ว
แอปเปิล
อะไรวะเนี่ย เอ้ย
อะไรเหรอ
เล่นอะไรอยู่
ก็ Castle ไหน
อ๋อไปละแค่นี้แหละ
เอ้ามาทำอะไรเนี่ย มาเล่นก่อนดีโอ
เล่นอะไร
Castle หน้ามาเล่นก่อนแด้มาอัดกันก่อนเร็ว
เกมอะไรนะ
Castle Crashers อะ
ตายโคตรง่ายเลย
เกมเชื่อเราเกมที่อะไร
ระวังตายนะขี่แล้ว เอากล้วยไปกล้วยไป
เกมเหรอ เกมอะไรพี่
บอสแล้ว
เฮ้ยแล้วนี่ใครวะเนี่ยไอ้นั่นไอ้ก๊อปป่ะ
อ่า
เออเปล่าเล่น Castle อยู่อัดอยู่ตอนเนี้ย โทษทีนึกว่าพี่พล โอ้ย
เออมาหน่ะมาหน่ะกดกันกดกัน กันเลยกดกันไว้กดกันไว้เออมันปล่อยมาเนี่ย
อ๋อโอเคเอาเวทไปแดกเอาเวทไปดู
กัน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 กดกันกดกันกดกัน
อุ้ยเกือบ
ปล่อยไปกันมันกัน
โอเค การ
มันต่อยเรื่อยๆมันเนี่ย
ก็เหนื่อย
ลบฉลามไปแล้วไว้กันแล้วระวังระวังลบด้วยเอื้อ
เนี่ยโดนแค่ตรงนี้แหละ ปาปาปา
กันนะพี่เอ้ยพี่ขอที่ปะ
อ่ะ โอ้ย เอาเพียปลาไป
ไปกันกันเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
กันอะไรเราอยู่ในน้ำเอ้ยปลาน้อยปลาน้อยเอาเฮ้ยปลา
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพี่กันเนี่ย
ว้า เอาเลยเอาเลย หาของไม่ได้ก่อนนะ ไหนวะเออได้ละได้ละ อยู่ไหนวะ
ต่อยอย่างเดียวเลย
อ้าวอยู่ไหนเออมาได้ละ
อยู่หลังบอสไง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหลบเริ่มหลบแล้ว
หมาไม่กลัวเอ้า
ไอ้กัดอีกแล้ว
ดัน เกือบ ตรงกลางใหญ่จะวิ่งมาชนนี่อ่ะเอาเกือบ ไม้
กันไว้เลย รอตีเลยเลย
เออ
กัน
การต้องการมา เรียบร้อย ช็อต
มาแล้ว
โอ้ย skill โคตรเกรียนอ่ะ เย่ผ่านแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย เย่ผ่านแล้วที XP ผมได้น้อยจังไปต่อเลย
ขึ้นบนนอน
ไปเวล9ยังไม่อัพเสร็จที
เลย
ไอ้ด่านนี้หมุนมาให้ตัวหมุนวะ
ใช่ใช่
โอเค บอมมี่ อาวุธ hardcore มากอะ ช็อตไปแดก เออ
ตายหมดละ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเออ
หมดแล้ว
พลังขึ้นเตาอ้าว เงินเก็บหมดครับ ไป เอามาใกล้ๆช็อตนี่อ่ะอ้าวโดนแล้วโอ้โหขึ้นเตา มาขึ้นเตาอ่ะ ติดเคติดเคติดเค อุ้ยอุ้ยโดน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  เออ คริติคอลคริติคอล เอาได้ทั้งนั้น เออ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 ตาย
ร้อนละ
มา
เต็ม
ไม่โหดไม่โหดตัวนี้ไม่โหดตรงไหนวะ เออ เออเออกระโดด เออกระโดดโดดใช้ skill หาแดก อุ้ยยังกับโดนเนาะ เรียบร้อยมานาหมดพอดี โอ้ ยังแข็งอะ skill โอ้ยเกือบโดนแล้ว ขนาดโดนแล้ว ขอจะย้ายตัวนี้กันนะเอ้ยมันหากูทำไม เอ้ยอย่ามาดิ เออมาเออ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เออเออ เออเออ skill หาแดกอะ อย่างแบบนี้เนี่ย
อัพแล้วโว้ย
พี่ up แล้วผมยังไม่ up เลยว่ะ เออเออเออ
ตายแล้ว ตายแล้ว
เย่
เฮ้ยใครเอาวะไอตัวแก่เอาวะดีนะ
แกทำอะไรได้อะ
แกะมันเหมือนมันช่วยตีว่ะ
ไม่ตีอย่างนั้นเอามา bye bye นะนกน้อย
อ่ะ เฮ้ยลบเอื้อ
โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วนั่นไม่เกือบอะ โอ้มันตู้อะเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง จะตายหาแล้วกู โอ้ยไอหาหมูเหนียว พี่ระวังพี่ระวัง ช็อตแม่ง เออเอาว้าว ไป
ไปรีบไปหาเลือดกันเดี๋ยวหา
เออ
ไปกันตรงนี้ก็กันเลยกัน
อุ้ยอุ้ย
มารีบตามมา ตีคนละฝั่งเลยมา
<laughs> โหดว่ะ <laughs> skill ที่เราฟิลเลยแม่ง ยอด
ไปหลังมา
ช็อตช็อตครับช็อตครับท่านผู้ชมช็อตต้องช็อตครับท่านผู้ชมช็อต ทำอะไรครับปาน้ำแข็งเหรอ เออ เออ โอ้ยโอ้ยโดน
ตายแล้ว
เอาเนี่ย
อย่าไปช่วยไปนะ
เอาผมตายเออไม่ได้ข้ามก่อนข้ามก่อนก็ได้ วายผมเลขหนึ่งโอเค ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ เยส ตายหน่อยพี่ โห
อย่าตายนะเดี๋ยวคิวเพื่อนนะ
มันกดวายฮะ นะ
เข้ามาเอ้ยเนี่ยตรงนี้
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตายแน่เลย โอ้ ไปไปไป อุ้ย เหี้ยตกใจ
เกือบโดนกัดไอ้ตรงนี้ยากกว่าระวังระวังน้ำ
อ๋อสลาม เออสลามเหรอสลามสลามสลามกัน สลามสลามเหรอ
ไปไปพี่ต่อ อยากได้เลือดสุดๆตอนเนี้ย
ยากเหรอ
อยากได้เลือด เลือดหมดแล้วไง
ไม่กลัวไหวไหมเนี่ยชีวิตเนี่ย
ไหวดิ
เออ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 ตีคนละทางเลย ระวัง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 อ้าวช็อตไปโดน
ถ้าโดนตีทีมันตายแล้วเนี่ย
ตายเลยเหรอ
เออเดี๋ยวช่วยฮิวด้วยนะ
เออได้ได้
ไป เฮ้ยมันหมด
หมดละ
บอลละ เดี๋ยวมีสูตรการตีเลยตัวเนี้ยตีกันตีกันเดียว
อ๋อเข้ายักษ์
เฮ้ยลบลบมันขี้ลบลบ
ไอ้เหี้ยเหม็นไอ้สัตว์
เนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวพี่กันให้ ตีมันนะตีมัน
เออตีเวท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 เอ้ย
มันเลี้ยมันเลี้ยหลบไป วิ่งเลยวิ่ง ขี้อย่าขี้ใส่กูอย่าขี้ใส่กู
มันเล่นผมว่ะ
กันตีเลย skill ดิ skill ดิ
เออเอออยู่หาแดกเออ อุ้ยเหี้ยอยู่ใกล้ไม่ได้เหรอ
ตายแล้ว
โอเคฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เอาตายแล้ว
ไม่ได้ตายเพราะอะไรตายเพราะเดินไปหามันเนี่ยแหละ กะจะวิ่งไปแล้วก็โดนเนี่ยเสร็จ
มาไปเอาข้างเขาเปล่าข้างเขามันช่วยกลับอยู่
เอาตัวเนี้ยแหละผมเอาตัวเนี้ยดีละ
ไปเฮ้ย เนี่ย มันแย่งแล้วล่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสมบัติสมบัติเอา
หมด
โอ้ยได้เงินเยอะเว้ยตอนนี้ กดเลยกดเลย เอ้ยเอ้ยมันน้ำมันน้ำมันล้ำ โอ้ยมันล้ำมันล้ำ ไป ไปลุยต่อเลย
ไม่ต้องเอ๊ะ เบสิกสามพี่อับ
กว่าเดิม
ไปวะ
โอ้โหเสียงดังเลย
ไอ้คนไม่ช็อตอะ
หืม
มีคนเราจะเล่นก็รีบมาเร็ว
เล่นมะเนี่ย
เร็วจบแล้วจบแล้วข้างคาวจบแล้วครับท่านผู้ชม
ไปนั่งเดี๋ยวพี่ซื้อเลยอ่ะ
Castle หรือ Battle Box
Castle
แบตเทิลเด็ก ครั้งข้าวหันโคตรง่ายแล้วนะ
ตอนที่ผมเอาตัวเฮียเนี่ยมา เฮ้ยมีระเบิดเดี๋ยวลืมไปซื้อมาอยู่เดี๋ยว
มีลิงก์ก็มีลิงก์ด้วย
ผมไม่เอาอ่ะ
อันนี้ขออ่านหน่อยมันช่วยอะไรวะเป็นลิงก์ไปปะ
โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยผมเจอใหม่ part หน้าแบบ part ที่สวัสดีครับโหไวมากเลยแม่ง <laughs> พูดทีเดียวเอง part นี้